สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้พามาดูบอนสีสวยๆ ตอนนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากอวดนะคะ วันนี้ก็มาอวดบอนสีกันหน่อยนะคะ หลังจากที่ว่าหายไปนานนะคะว่า บอนสีหนูสวยมากค่ะคุณผู้ชม <laughs> หนูเอามาอวดนะคะ วันนี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้ด้วยนะ อันนี้สวยมากบอกได้คำเดียวว่าโคตรสวยค่ะคุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าเอกราชนะ เอกราชเนี่ยหนูมีแบ่งปันนะคะคุณผู้ชมต้นแม่ของเขานะ
แต่ต้นนี้
หนูเอามาอวดให้ดูก่อนว่าเอกราชจริงๆแล้วเขาสวยขนาดนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม นี่ความสวยของเขาประมาณนี้เลย เอกราชนี่เป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนเก่าเป็นบอนที่เลี้ยงง่ายมากๆเลย เวลาเขาโตเต็มที่เขาจะเป็นทรงพุ่มแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมแต่ละใบ อันนี้สูง คุณผู้ชมดู ดูใบของเขาเนี่ย ดูดิ สูงเกือบครึ่งครึ่งข้อศอกเรานะคะ คุณผู้ชมนี่ สูงเกือบครึ่งข้อศอกเราเลยนะคะ คุณผู้ชม สวยมากค่ะ นี่ดูดิ สวยจริงๆเลย เวลาเวลาเราเลี้ยงเขา เวลาเห็นเขาสวยงามแบบนี้เราก็จะมีความสุขนะคะ คุณผู้ชม ใครบอกว่าเอกราชไม่สวยหนูขอเถียงเลยนะเนี่ยเขาสวยจริงค่ะ คุณผู้ชมดูใบของเขาก่อน สวยมาก และเลี้ยงง่ายมากนะ ก้านก้านใหญ่ แล้วก็ ก้านของเขาเนี่ยเท่ากับนิ้วก้อยเราได้เลยนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ใบแข็งแรงมาก ใบหนามากนะคะ ใบแข็งแรงแล้วก็ใบหนามากๆเลยนี่ สนใจทักหนูมานะ อันนี้หนูเอามาอวดเฉยๆค่ะ คุณผู้ชมดูแต่ละใบ อันนี้ฟอร์มใหญ่นะ นี่ฟอร์มเขาใหญ่ใบใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมดู สวยๆแบบนี้เลยนะ อันนี้หนูเลี้ยงมา เอกราชเนี่ยหนูน่าจะเลี้ยงมาได้ปีปีกว่าแล้วนะคะ คุณผู้ชม เมื่อก่อนนี่อยากได้มาก เมื่อก่อนนี่ราคาสูงมากนะ เอกราชต้นนี้ เมื่อก่อนนี่หนูจะรู้สึกหนูจะซื้อมาต้นแปดร้อยนะ ต้นเล็กนิดเดียวนะแปดร้อยแต่ตอนนี้นี่ โอ้โห สวยมากหนูอะ ชอบมากมากเลย เป็นบอนที่น่าสะสมมากนะคะ คุณผู้ชมค่ะ คนไหนอยากได้ก็ลองไปไปหาดูนะ อันเนี้ยสูงยาวอ่ะสองคืบกว่านะ ความยาวของเขานะ ใบของเขาเนี่ยนะคุณผู้ชม เนี่ยหนูวัดให้ดูเลย สองคืบกว่าเกือบสามคืบนะ คืบอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมดูความยาวของเขา แต่ละใบนี่สวยมากดู อวดหน่อยอวดหน่อย <laughs> นี่ เวลาเห็นเขาสวยๆแบบนี้เราก็มีความสุขนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนี่วางอยู่ข้างหน้าเลย อันนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ยิ่งยิ่งนานวันเข้านะ ใบเขาจะยิ่งใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิ อันนี้เขาเรียกว่าสร้อยสังวานนะ รู้สึกว่าจะเหลือต้นเดียวแล้วนะคะ คุณผู้ชม เหลือลูกเขาต้นเดียวนะ ถ้าคนไหนสนใจอยากได้นะ มีต้นเดียวสุดท้ายแล้วนะ อันนี้ต้นแม่ของเขานะคะ มีต้นเดียวสุดท้ายแล้วนะคะสร้อยสังวาน เดี๋ยวหนูไปเอามาให้ดูนะ นี่นะคะ ลูกของเขานะเนี่ย อันนี้อันนี้ร้อยเดียวพร้อมส่งนะคะเนี่ยสร้อยสังวาลเหลือต้นเดียวสุดท้ายนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชม คนไหนอยากได้บอนสีสวยๆแบบนี้นะคะนี่สวยแบบนี้เลย ใบใหญ่ ๆ แบบนี้ก้านใหญ่ ๆ แบบนี้เลยร้อยเดียวพร้อมส่ง เหลือต้นสุดท้ายแล้วนะคะ คุณผู้ชมเนี่ย เหลือต้นสุดท้ายแล้ว อันนี้ถ้าไปเปลี่ยนกระถางเอาเขาจะโตเร็วมากนะคะ อันนี้หนูใส่กระถางสี่นิ้วอยู่ อ่าต้นละร้อยนะเหลือต้นเดียวสุดท้ายแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ คุณผู้ชม นี่เขาเรียกว่าสร้อยสังวาลนะคะ คุณผู้ชมนี่ ใบเขาใหญ่มากค่ะ คุณผู้ชม นี่ดูใบของเขาก่อน หนูไม่ได้โม้นะนี่นะ เขาสวยจริง ใบเขาใหญ่ได้ประมาณนี้ ใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะคะ คุณผู้ชม หนูก็เลยเอามาอวดหน่อยว่าเวลาเขาสวย เขาสวยมากนี่ดูแต่ละใบสวยจริงๆ สวยไม่มีที่ติ ฟอร์มใหญ่แบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม ถ้าเราเลี้ยงอะนะ อันนี้เขาจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะคะ ใบเขาจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกดู สวยมาก <laughs> สวยจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ เนาะสวยมากๆเลยดูดิ แต่ละใบ เป็นบอนสีที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ ที่ว่าอ่าคนไหนยังไม่มีก็หามาสะสมด่วนชื่อเขาดีนะเขาเขาชื่อเขาสร้อยสังวาลนะสร้อยสังวาลนี่คนที่จะมีสร้อยสังวาลได้ก็เป็นคนที่แบบ มียศถาบรรดาศักดิ์นะ มีชื่อเสียงลาภยศเงินทองอะไรอย่างเงี้ยถึงจะมีสร้อยสังวาลได้เนาะแต่ว่าถ้าเราซื้อเอาไว้เป็น อ่าเป็นมงคลนะคะ คุณผู้ชมซื้อซื้อเอาไปเลี้ยงเป็นมงคลสำหรับตัวเรานะเวลาเขาสวยมาดูดิ สวยมากค่ะคุณผู้ชมคะหนูชอบมากมีสวยๆอีกหลายต้นนะของขยันเที่ยวชาแนลที่ยังไม่ได้เอามาให้ดูกันนะคะ คุณผู้ชมกดติดตามหนูไว้นะรอบหน้านี่อาจจะมีมาแบ่งปันบอนสีกันอีกนะคะก็มีไม่เยอะหรอกค่ะก็แบ่งๆกันไปเลี้ยงเนาะ เล็กบ้างน้อยบ้างดูสวยมากดูแต่ละใบดูมาเขากัดสีดิเนี่ยใบเล็กๆของเขากัดสีได้ขนาดนี้เลยสวยมากค่ะคุณผู้ชม นี่งามๆแบบนี้เลยนี่คนไหนอยากได้ไปเลี้ยงเนาะ ติดต่อมาเลยศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้านะคะคุณผู้ชมค่ะมีเหลือต้นเดียวสุดท้ายแล้วนะต้นลูกเขาอันนี้ต้นแม่ของเขานะยังไม่ได้ผ่าเพราะหน้าร้อนหนูยังจะไม่ผ่าบอนสีค่ะคุณผู้ชม สวยเลยเป็นบอนเก่ามากๆเลยที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งนะคะแล้วก็ อันนี้หนูก็มีนะนี่นี่นี่ มีมาแบ่งปันนะคะเนี่ยนี่ต้นลูกของเขาต้นละร้อยพร้อมส่งเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะใหญ่ประมาณนี้เวลาเขาโตมาเต็มที่เขาก็จะสวยแบบนี้เหมือนเหมือนแม่เขานี่แหละคุณผู้ชมคะนี่อันนี้ต้นลูกของเขานะอันนี้ต้นละร้อยพร้อมส่งเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม อันนี้รู้สึกจะเหลือสองต้นนะคือหมดแล้วหมดเลยค่ะคุณผู้ชมหนูยังไม่ผ่านะ เป็นเป็นประมาณพฤษภาถึงจะผ่าค่ะเนี่ยต้นละร้อยเหมือนกันอันนี้ก็ร้อยเดียวเหมือนกันพร้อมส่งนะอันนี้เขาเรียกว่าอ่าเอกราชนะคะเอกราชก็หมายถึงความอิสระความอิสระหมดหนี้หมดสินไม่เป็นหนี้เป็นสินอะไรอย่างเงี้ยนี่ ความความหมายของเขานะคะเอกราชก็เป็นไทยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณผู้ชม นี่แม่ของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยจ้า <laughs> บอนสีขยันเที่ยวชาแนลมีเยอะค่ะคุณผู้ชมเอาไว้กดติดตามไว้เดี๋ยว ก็จะมีมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมแล้ววันนี้ขยันเที่ยวชาแนล มีของมามีของมาจำหน่ายนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นอ่าอันนี้เขาเรียกว่า อ่ายาหม่องชีวโลมนะคะคุณผู้ชมยาหม่องชีวโลมเป็นยาหม่องน้ำนะเป็นสมุนไพรนะคะคุณผู้ชม อันเนี้ยหนูอันเนี้ยหนูลองใช้แล้วดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะเป็นเป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะคุณผู้ชมดีมากๆเลยสมมุติว่าเราเดินไปชนอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามันเขียวมันช้ำอย่างเงี้ยใช้ใช้ยาหม่องของชีวโลมนี่ค่ะคุณผู้ชม ใช้อันอันนี้ตรงหัวเขาจะเป็นลูกกลิ้งแบบนี้นะคะคุณผู้ชมลูกกลิ้งแบบนี้เราก็ทาไปแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะทาเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะเขาจะหายช้ำค่ะปกติแล้วเวลาถ้าเราไปเดินชนอะไรแล้วเราจะช้ำนะก็นานกว่ามันจะหายแต่อันนี้สักประมาณ สองสาม วันก็จะหายแล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วมันเป็นสมุนไพรด้วยข้างในเนี่ยนะข้างในนี้เขาจะมีสมุนไพรอยู่นะคะคุณผู้ชม มัน เนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินนะ หนูหนูอยากให้คุณผู้ชมเห็นว่าข้างในเนี่ยมันจะมีสมุนไพรอยู่ข้างในนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ย ถ้าถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นนะคะจะจะมีสมุนไพรอยู่ข้างในนี้ จะเป็นจะเป็นอ่าอ่าสมุนไพรจริงๆนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่สมุนไพรเล่นๆนะไม่ใช่เป็นน้ำมันนะเป็นสมุนไพรจริงๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มันจะสดชื่นมากเนี่ยมันหอมคือทาผาอ่าทาผัวหอมเมียทาเมียหอมผัวเลยค่ะคุณผู้ชมเวลาสำหรับคนที่อ่าชอบเป็นลมหรือคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันช่วยได้นะคะคุณผู้ชมมันจะทำให้เราสดชื่นมากๆเลย เนี่ยอันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะของ ของน้องคนรู้จักกันนะคะเขาบอกว่าเอาไปรีวิวขายให้หน่อยนะคะอันนี้ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมแต่ดีมากค่ะสมุนไพรปกติแล้วอ่ะเขาเขาจะขายอาจจะจะส่งขายที่ต่างประเทศนะคะคุณผู้ชมเป็นสมุนไพรไทยเรานะคะแต่เขาจะขายส่งไปขายที่ต่างประเทศประเทศอินเดียประเทศจีนประเทศหลายประเทศนะคะคุณผู้ชมนี่ของชีวโลมนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชมนี่ดูได้เลยค่ะ สมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่สนใจก็โทรมาหาหนูนะศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า ขวดนึงเนี่ยใช้ได้ประมาณ ได้เป็นปีนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าน้ำไอ้น้ำเขาจะเต็มขนาดนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วข้างในก็จะเป็นจะเป็นสมุนไพรนะคะคุณผู้ชมนี่ ดีมากๆเลยอ่าก่อนที่ขยันเที่ยวจะเอามารีวิวขายให้เขาเนี่ยนะขยันเที่ยวก็ลองใช้ดูแล้วนะคะว่าเออใช้ดีจริงนะคะคุณผู้ชมคะเวลาถ้าเรารู้สึกว่าเราจะเวียนหัวหรือจะเป็นลมเราเราเอาลูกกลิ้งเนี่ยแหย่เข้าจมูกอย่างนี้นะมันก็จะสดชื่นหรือตรงไหนเงี้ยเราก็เอาลูกกลิ้งทาทานิดๆไม่ต้องเยอะค่ะคุณผู้ชมมันสดชื่นมากเลยเพราะมันเป็นสมุนไพรมันจะไม่หอมมากเกินไปนะคะคุณผู้ชมค่ะมันดีมากๆเลยร้อยห้าสิบเนี่ยถือว่าไม่แพงนะเพราะพร้อมส่งและอีกอย่างเราใช้ได้เป็นปีค่ะคุณผู้ชมค่ะร้อยห้าสิบปีหนึ่งเนี่ย วันละเท่าไหร่เอง วันละเท่าไหร่เองเนาะวันละไม่กี่บาทเองเนาะนี่ดูดิ เวลาเราหรือหรือคนจะไปไร่ไปสวนไปนาอะไรเงี้ยพกติดตัวไว้ไม่เสียหายค่ะคุณผู้ชมค่ะลองเอาไปใช้ดูนะหนูว่าใช้ดีจริงๆเพราะว่าปกติแล้วหนูก็จะเป็นคนแพ้ง่ายมากนะคะคุณผู้ชมเวลาแมลงกัดหรืออะไรอย่างเงี้ยจะแพ้ง่ายมากหรือเวลาเดินไปชนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเขียวหนูก็จะใช้แบบแบบนี้ก็ทาแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมทาแล้วก็เราก็นวดหน่อยๆนวดหน่อยๆแบบนี้ก็จะหายเขียวหายช้ำเลยนะคะคุณผู้ชมใช้ดีมากๆเลยหรือบางทีเราไปที่ไหนนะคะคุณผู้ชมจะเป็นลมนะคะจะเป็นลมเราเราเอาทาหลังมือเราก็ได้นะคะคุณผู้ชมทาหลังมือเราแล้วก็ไว้สูดดมแบบนี้หรือใครสะดวกแบบนี้ก็แหย่เข้าไปในรูจมูกนะคะแล้วก็กลิ้งสองสามทีนะก็จะหอมอยู่อย่างนั้นมันมันจะไม่หอมมากนะคะคุณผู้ชมจะไม่หอมมาก อ่ามันเป็นมันเป็นสมุนไพรนะเหมือนเหมือนจะกระตุ้นกระตุ้นไอประสาทเราให้ตื่นตัวนะคะคุณผู้ชม ดีมากๆเลยขอแนะนำนะคะอันนี้สมุนไพรชีวโลมนะคะยาหม่องนะคะยาหม่องน้ำชีวโลมนะคะเป็นของอ่าเป็นสมุนไพรนะคะสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะคนไหนสนใจโทรมาหาหนูนะศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้านะคะอ่าขยันเที่ยวชาแนลพร้อมส่งให้แล้วก็ยินดีมากเลยนะคะที่จะส่งให้นะคะคุณผู้ชมหรืออยากได้บอนสีนะคะก็โทรมาหาขยันเที่ยวชาแนลได้นะคะศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้านะคะคุณผู้ชมคะก็จะได้บอนสีไปเลี้ยงหรือใครอยากได้ยาหม่องนะคะแก้เวียนหัวแก้หน้ามืดตาลายอย่างเงี้ยอยากให้สดชื่นอย่างเงี้ยก็ ติดต่อมาได้เหมือนกันนะคะยาหม่องชีวโลมนะคะคุณผู้ชมสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้าเช่นกันนะคะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะถ้าคนไหนอยากได้โทรมาหาหนูนะสำหรับคลิปนี้ก็พบเจอกันแค่นี้ก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ ฝากด้วยเด้อยาหม่อง ชีวโลมนะคะสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชม พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า <laughs>